สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็ไปรับพาสปอร์ตเต้มาแล้วนะคะพี่น้อง เราก็จะเดินทางกลับอุบลกัน2 ทุ่ม สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สบายดี <laughs> ว่าไงนะ
เหลือใจพี่น้อง
เหลือใจ น้ำเต้า
ทางเอเจนซี่ก็จะช่วยเหลือเต็มที่ครับพี่น้องในข้อผิดพลาด
ที่บ้านจีนเนาะ
อ๋อมันก็เป็นเหลือใจเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดเต็มที่แล้ว เอกสารอิหยังเฮาก็ยืนยัน ถูกต้องตามกฎหมาย รอตั้ง2 อาทิตย์กว่า จนวีซ่าที่เข้าประเทศไทยหมดอายุ1 วัน
ซื้อข้าวเปล่า
ต้องไปเสียค่าปรับอีกพรุ่งนี้
พอดี1,000นะ ประมาณ500
1,000ก็ไม่เป็นไรหรอกเบ้มันเสียความรู้สึก ที่พี่ก้อยทำ
ใช่
เหลือใจไหมพี่น้อง เฮาเฮ็ดเต็มที่แล้ว ถูกต้องยืนยันเอกสารทุกอย่าง แล่นใต้แล่นเหนือ เมื่อยก็ต้องทนก็ต้องสู้ทุกอย่าง ผิดแค่2 ข้อ กำลังใจ เอเจนซี่คนยืนเอกสารแก้ไขค่ะข้อที่ผิดพลาด
ที่เอาแก้ไขอยู่ครับ แก้ไขได้ก็ดี
ความที่มันเหลือใจก็ไม่อยากจะให้มันผิดพลาดอะไรเลย อยากจะให้เส้นทาง เพราะว่าเราทำละเอียดอ่อน ปรึกษาหรือว่าการดูเอกสาร ให้เอเจนซี่ตรวจสอบทุกอย่าง บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบมักง่าย เฮ็ดแน่น เฮ็ดถูกต้อง การที่เขาว่าที่อยู่ที่นู่นจะไม่ชัดเจน อ้าว ข้อยก็มีเรือนอยู่ ข้อยก็เช่าบ้านอยู่ หลักฐานการเช่าบ้านข้อยก็ให้เบิ่ง contract การเช่าบ้าน สัญญาเช่าบ้านก็ให้ดู ยังจะว่าไม่ชัดเจนอีก เงินโชว์ก็โชว์ เขาก็มีรายได้ของเขา เขาก็ยุติขายของออนไลน์อยู่ ก็โชว์ statement ของธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ ตั้ง 300,000 กว่า 400,000 บ่แม่นว่าไปยืมสุ่มสี่สุ่มห้า เดิน statement ทุกเดือนทุกอาทิตย์ ทุกเดือน โอ้ย คักหลายพี่น้อง หนูละเหลือใจ เหลือใจไห้มันโลด เอา บ๊ายบาย ไปพ้อกันอยู่อุบลเด้อพี่น้อง บ๊ายบายครับ